สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของอัลบั้มนะครับ และก็ดูรูป ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในอัลบั้มของเราใน LINE กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของ หน้า แชทกันได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาในส่วนของหน้าแชทแล้วก็ไปที่ส่วนของแถบเมนูด้านบนนะครับ ที่เป็นในส่วนของดูอัลบั้มรูปกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ อัลบั้มทั้งหมดของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของแบ่งเป็น 2 เมนูกันนะครับ ก็สังเกตจากทางด้านบนนะครับ ก็จะมีส่วนของอัลบั้มกับในส่วนของรูปกันนะครับ ก็ในส่วนของอัลบั้มนะครับ ก็จะมีระบุไว้นะครับว่า มีกี่อัลบั้มและก็ในส่วนของรูปนะครับ ก็จะ มีระบุไว้ด้วยนะครับว่า รูปที่อยู่ในอัลบั้ม LINE ของเรานะครับ มีอยู่ กี่รูปกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบในส่วนของการคลิกเพื่อที่จะดูส่วนของรูปในอัลบั้มของเรากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าอัลบั้ม รูปของเรากันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหมือนปกตินะครับ ที่เราคลิกเข้าไปในส่วนของอัลบั้มในรูปของเรากันนะครับ หลังจากที่เราดูในส่วนของอัลบั้มแล้วนะครับ เราก็ให้เราทำการ back กลับไปอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของแท็บเมนูในส่วนของแท็บเมนูที่ 2 กันนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ แท็บ รูปของเรากันนะครับ เมื่อเราคลิกส่วนของแท็บรูปของเรากันแล้วนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของผลลัพธ์แสดงออกมากันนะครับ ก็จะเป็นผลลัพธ์ ในส่วนของทางด้านล่างกันนะครับ โดยส่วนของผลลัพธ์นะครับ ก็จะเป็นส่วนของรูปนะครับที่เก็บไว้ในอัลบั้มทั้งหมดนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็จะแยกเป็นเดือนๆนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าในรูปใน แถบเมนูรูปครับ ก็จะระบุเลยนะครับว่ามีกี่ รูปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนี้มีการดูอัลบั้มและก็ดูรูปที่มีอยู่ในอัลบั้มทั้งหมดใน แชทไลน์ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้อง บอกลากันแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ